หลังจากที่พระเอกนะครับเขานั้นเนี่ยก็สามารถที่จะไปเอาชนะศึกการประลองจิตวิญญาณการต่อสู้กับไอ้เจ้าฟังหลัวหลงคนนี้มาได้สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยนั่นเองซึ่งตัวโกงเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าก็จะไม่ยอมรับความจริงไปอีกว่ามันนั่นแหละที่เป็นฝ่ายได้มาพ่ายแพ้ให้กับพระเอกของเราไปแล้วนั่นเองนะครับต่อมาพระเอกเขานั้นก็เลยได้ทำการเฉลยความจริงไปให้กับมันและก็ทุกคนณที่แห่งนี้เพื่อที่จะได้เข้ามาเห็นไปเลยเนี่ยนะครับผมว่าที่แท้จริงเนี่ยระดับพลังที่พระเอกนั้นก็ได้แสดงออกมาไปเมื่อตะกี้นี้นั้นมันเนี่ยก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดของพลังที่เขานั้นก็ได้มีอยู่ซึ่งเมื่อพระเอกเขาก็จึงได้ระเบิดสุดยอดพลังให้มันก็ได้ออกมาณที่นี่มันเนี่ยก็เลยได้ทำให้ฟางหลัวหลงมันนั้นพอถึงกับต้องมาพูดไม่ออกการไปเลยทีเดียวและก็ได้คุกเข่าลงไปกองอยู่กับพื้นแต่มายอมรับความพ่ายแพ้กับพระเอกไปแล้วนั่นเองนะครับแต่โดยดีซึ่งจากนั้นแม่นางเสี่ยวฉีเจียผู้นี้นางก็จึงได้บอกกับพระเอกไปต่อเลยว่าฉินหนานที่แท้เจ้าเนี่ยนะก็ยังไม่ได้แสดงระดับพลังที่แท้จริงของเจ้าให้มันได้ออกมาให้ทุกคนได้เห็นไปเช่นนั้นหรอแต่ว่าเจ้าเนี่ยนะก็ยังคงสามารถที่จะปกปิดพลังจริงๆของเจ้าเอาไว้ได้อย่างแนบเนียนมากๆเลยอีกด้วยพระเอกของเราเขาก็บอกต่อไปว่าถ้าเกิดว่าข้าเนี่ยนะได้ทำการเรียกจิตวิญญาณแห่งเทพเจ้าสงครามให้ได้ออกมาไปแล้วเราก็ตั้งแต่ทีแรกมันก็คงที่จะได้ทำให้เวทีแห่งนี้มันก็จะยิ่งดูเล็กแบบมากยิ่งขึ้นไปอีกและข้าเนี่ยก็ต้องขอโทษกับท่านไปด้วยเช่นเดียวกันสำหรับการที่ข้านั้นได้มาปกปิดเรื่องพลังอันนี้เอาไว้ก่อนสิ่งนางก็จึงได้ตอบกลับมาเลยนะครับว่ามันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะนะว่าข้าเองเนี่ยก็คงที่จะไม่ว่าอะไรตัวเจ้าไปเลยแม้แต่นิดเดียวอีกด้วยและข้าก็จะขอประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปเลยก็แล้วกันนะว่านับต่อจากนี้ไปฉินหนานเจ้านะก็จะได้รับเลือกแล้วให้ได้กลายมาเป็นศิษย์หลักของสำนักซวนหลิงแห่งนี้ไปยังไงกันล่ะซึ่งคำประกาศของนางมันนะก็ได้เล่นทำเอาให้เจ้าพวกตระกูลฟางเหล่านี้กับปรมาจารย์คนทรยศในตระกูลฉินพวกเขานั้นก็ต้องถึงกับมาเสียหน้ากันไปแบบสุดๆเลยนั่นเองนะครับผมต่อมาและพระเอกเขาก็เลยได้ถามไปกับผู้อาวุโสไปหึงไปเลยว่าจากนี้ไปข้าเนี่ยนะก็จะได้กลายมาเป็นศิษย์น้องของท่านและส่วนหนึ่งของสำนักซวนหลิงแห่งนี้ไปแล้วอีกด้วยยังไงกันล่ะและข้านะก็หวังเช่นกันนะว่าท่านนั้นก็คงที่จะไม่มีปัญหาอะไร กับตัวข้าไปใช่หรือไม่ซึ่งผู้อาวุโสไปหึงเขานั้นนะก็จึงได้คิดในใจตอบไปเลยนะครับว่าพระเอกเนี่ยก็มีความเทพเป็นอย่างมากเลยทีเดียวและในอนาคตเนี่ยเด็กคนนี้ก็อาจที่จะมีระดับความแข็งแกร่งที่มันก็สูงมากเกินกว่าข้าผู้นี้ไปอีกนะและเขานั้นก็จึงได้ตอบกลับพระเอกไปเลยนะครับว่าศิษย์น้องชิ้นนั้นเอาเป็นว่าถ้าหากในอนาคตเนี่ยนะเจ้าได้มีศัตรูเกิดขึ้นมาไปเมื่อไหร่แล้วล่ะก็นะข้าเองก็จะเป็นคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและก็จัดการกับมันผู้นั้นไปให้เจ้าเองและคราวนี้เนี่ยนะครับพระเอกคราวนั้นก็เลยได้หันกลับมาเพื่อที่จะได้มาคิดบัญชีแค้นไปกับไอ้เจ้าพวกตระกูลฟางเหล่านี้ไปเลยนะครับผมและมันก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกมันก็มีความต้องการมากยิ่งที่ก็จะมาฆ่าล้างสังหารทุกๆคนในตระกูลชินแห่งนี้ซึ่งหัวหน้าของตระกูลฟางเมื่อเขานั้นก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าเมื่อกี้พระเอกเขาก็เพิ่งที่จะได้กลายมาเป็นศิษย์หลักของสำนักซวนหลิงแห่งนี้และมันก็จะได้ส่งผลทำให้ตระกูลชินของพระเอกนั้นก็จะได้มีพลังอำนาจที่มันก็ได้เพิ่มสูงขึ้นมาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวอาจารย์ฟางหลีคนนี้เขาก็เลยได้บอกกับพระเอกแบบต่อไปเลยนะครับว่าพอดีนะเมื่อกี้นี้ข้าเองก็แค่สับสนแบบเล็กน้อยมันก็เท่านั้นข้าไม่ได้มีความตั้งใจจริงๆที่ก็จะมาท้าทายและก็ฆ่าสังหารตระกูลฉินของเจ้าไปยังไงกันล่ะซึ่งคำพูดของอาจารย์ฟางหลีนั้นมันเนี่ยก็แน่นอนเลยนะครับว่าก็ได้ทำให้ทุกๆคนในตระกูลฉินเนี่ยไม่เชื่อพวกเขานั้นก็จะไม่ยอมให้อาจารย์ตัวโกงผู้นี้ได้หลุดลอยมือและก็ลอดตัวไปแบบง่ายดายอย่างแน่นอนพวกของพระเอกนั้นก็จึงได้บอกแบบต่อไปเลยอีกว่าเป็นเวลาผ่านมาตั้งหลายปีไปแล้วนะที่พวกตระกูลฟางของท่านน่ะได้มาครอบครองเหมืองแร่ของตระกูลพวกเราเอาไว้แถมนอกจากนั้นแล้วก็ยังได้เข้ามาควบคุมกิจการและก็พวกภัตตาคารต่างๆที่ตระกูลฉินของพวกเราไปอีกด้วยก็ว่าได้ยังไงล่ะและพวกเราเนี่ยก็อุตส่าห์ทนลำบากลำบนกับตระกูลฟางของท่านมาเป็นเวลานานมากๆแล้วล่ะซึ่งอาจารย์ตัวโกงนั้นก็จึงได้ประกาศไปนะครับว่าเขานั้นนะก็จะยอมคืนสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เลยก็ได้ถ้าหากว่าพระเอกนั้นก็ได้มายอมปล่อยให้พวกเขารอดกลับไปและมีอิสระนั่นเองและเขาก็จะยอมมอบยาถอนพิษเพื่อเป็นของแถมให้กับตระกูลฉินไปอีกด้วยเลยทีเดียวแต่ว่าทันใดนั่นเองพ่อของพระเอกนะครับผมเขานั้นนะก็เลยได้เดินเข้ามาและก็บอกต่อไปเลยว่าพระเอกเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ได้ค้นพบไปแล้วถึงตัวคนทรยศผู้หนึ่งเมื่อไม่นานนี้อีกด้วยว่ามันก็มีคนคนหนึ่งนะที่ได้แอบติดต่ กับตระกูลฟางอย่างลับๆมาเป็นเวลานานแล้วล่ะทำให้ตระกูลฉินก็จึงได้เกิดความเสียเปรียบขึ้นซึ่งคนคนนั้นนะครับผมก็คือปรมาจารย์ชุดแดงผู้นี้ไปแบบจริงๆด้วยซึ่งพ่อของพระเอกเขานั้นก็กล่าวเช่นกันว่าก็จะไม่ยอมปล่อยให้ชายคนนี้นั้นหลอดตัวไปอย่างแน่นอนและต่อมาพระเอกเขานั้นก็ได้บอกต่อไปว่าตัวของพระเอกเองนั้นเขาเนี่ยก็จะทำการไปร่วมมือเลยกับสำนักสวนหนิงแห่งนี้ในการมาลงมือกำจัดและฆ่าสังหารไอ้เจ้าพวกตระกูลฟางให้มันได้หมดสิ้นซากไปเลยเนี่ยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันมีข้อแม้อยู่ถ้าหากว่าตระกูลฟางนั้นยอมส่งมอบและคืนเหล่าสมบัติวิเศษต่างๆไปให้กับทุกๆตระกูลในทั่วเมืองหลวงแห่งนี้ไปแล้วล่ะก็นะและก็จงยอมอพยพไปจากที่แห่งนี้ซะจากเมืองหลวงลินซุยซึ่งถ้าหากว่าทำแบบนั้นและพระเอกเขาก็จะยอมทำการไว้ชีวิตพวกตระกูลฟางไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งพวกตระกูลฟางเองนั้นพวกเขาน่ะนะครับก็ไม่มีทางเลือกเช่นกันเขาเนี่ยก็เลยได้มาประกาศต่อไปเลยนะครับผมว่าเขาเนี่ยก็จะยอมทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเอกนั้นบอกไปเลยก็ได้สาบานตนไปอีกว่าพวกเขานั้นก็จะไม่มายุ่งเกี่ยวหรือว่ามีความคิดที่ก็จะมาเป็นศัตรูกับตระกูลฉินแบบอีกต่อไปเลยนะครับและต่อมานะครับผมข่าวลือเรื่องที่ว่าพระเอกของเรานั้นก็สามารถไปเอาชนะไอ้เจ้าฟังหลัวหลงมาได้แล้วมันน่ะก็จึงได้กระจายออกไปและก็เลยได้ทำให้ผู้อาวุโสเหล่านี้นั้นก็จึงได้บอกต่อไปเลยนะครับว่าพวกเราเนี่ยนะก็ไม่คิดเลยจริงๆว่าฉินหนานก็จะเป็นคนที่สามารถไปเอาชนะฟังหลัวหลงผู้นั้นมาได้จริงๆนะหรือเป็นเพราะว่าชายคนนั้นเนี่ยก็เป็นถึงสุดยอดอัจฉริยะที่มีความเก่งกาจมากที่สุดของเมืองหลวงแห่งนี้แล้วแถมก็ยังได้มีระดับจิตวิญญาณการต่อสู้ที่มันนั้นก็ได้อยู่ในขั้นที่8ไปอีกด้วยเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถึงอย่างนั้นพวกเหล่าผู้อาวุโสเองนั้นก็ดีใจมากๆเลยที่มันก็เป็นพระเอกเป็นคนที่ได้ทำให้ในที่สุดพวกตระกูลฟางเหล่านี้ก็จะได้อพยพออกไปจากที่เมืองหลวงแห่งนี้ไปได้สักทีหนึ่งและจากนั้นฉากต่อมานะครับผมฉากตัดมาเลยที่ผู้หญิงคนหนึ่งไปนั่นเองซึ่งแม่นางคนนี้ก็คือแม่นางฟังซือหลัวนางนั้นก็เป็นคนที่เคยได้เข้ามาต่อสู้กับพระเอกไปแล้วเมื่อตอนเริ่มเรื่องนั่นเองแต่ว่าสภาพของนางในตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนกับว่านางก็จะได้กลายมาเป็นคนเล่ร่อนไปเลยทีเดียวเนื้อตัวของนางก็มอมแมมเป็นอย่างมากและนางก็กำลังหิวโซแบบสุดๆไปเลยอีกด้วยซึ่งแม่นางฟางซือหลัวนางก็จึงได้คิดในใจไปเลยนะครับผมว่าในตอนนี้ตระกูลฟางของข้านั้นก็ได้มาถูกขับไล่ไปแล้วอย่างนั้นนะหรือจนต้องมาอพยพออกจากเมืองแห่งนี้กันไป และถ้าหากว่าบางทีถ้าข้ารีบเร่งตามพวกเขาไปแล้วเราก็คงอาจที่จะพอตามพวกเขาไปได้ทันอยู่นะและทันใดนั้นเองนะครับผู้ติดตามของเธอนั้นก็เลยได้รีบวิ่งและก็นำอาหารมาให้กับเธอได้กินไปหลังจากที่เธอก็หิวโซและไม่ได้กินอะไรมาเป็นเวลาถึงหลายวันแล้วซึ่งเธอนั้นก็จึงได้รีบกินมันเข้าไปในทันทีด้วยความหิวโหยและอร่อยแบบสุดๆแต่ว่าในทันใดนั้นเองทันทีที่เธอก็ได้มาสังเกตเห็นไปถึงนะครับว่าดาบของผู้ติดตามของเธอนะครับผมมันก็ได้หายไปแล้วทำให้ฟางซือหลัวเธอนั้นก็จึงได้มารับรู้ไปได้ในทันทีเลยอีกด้วยว่าผู้ติดตามของเธอเนี่ยก็คงได้นำดาบเพื่อนำมันไปแลกกับอาหารแล้วก็นำมาให้เธอกินไปอย่างแน่นอนเลยนะครับเมื่อเธอก็ได้เห็นไปดังนั้นพอถึงกับได้รู้สึกเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากเป็นเพราะในตอนนี้ตระกูลฟางของเธอนั้นก็ไม่หลงเหลืออะไรอีกต่อไปแล้วนั่นเองแถมเธอเนี่ยก็ยังคงต้องมาอยู่ในสภาพอดอยากแบบนี้จนก็ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าน่าสงสารเป็นอย่างมากเอาการเลยทีเดียวและจากนั้นฉากก็จะตัดมาไปเลยที่เหล่าผู้อาวุโสต่างๆในตระกูลฉินนะครับซึ่งพวกเขานั้นเนี่ยก็กำลังนั่งเฉลิมฉลองไปเลยให้กับชัยชนะของพระเอกพวกเขาก็ได้บอกต่อไปเลยว่าตอนนี้เรานะก็ได้มารับสมบัติต่างๆกลับคืนมาจากไอ้เจ้าพวกตระกูลฟางแบบเยอะแยะมากมายเลยอีกด้วยต้องขอบคุณชินนานที่ทำให้เรื่องทั้งหมดมันก็ได้เกิดขึ้นมาซึ่งแม้แต่ตัวของปรมาจารย์ตัวโกงคนนี้ซึ่งก็เคยเกลียดขี้หน้าของพระเอกมาก่อนแต่ว่าเขานั้นก็ได้มายอมรับในฝีมือของพระเอกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองเป็นเพราะว่าพระเอกนั้นก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากยิ่งกว่าชินฉางกงหรือก็คือลูกชายของเขาแบบมากจริงๆเลยนะครับทำให้ตัวของเขาเองก็เลยได้มากลับตัวกลับใจเป็นปรมาจารย์คนดีไปแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในก่อนหน้าที่พระเอกของเรานั้นจะได้ออกเดินทางต่อไปที่สำนักซวนหลิงก็เพื่อที่จะได้ไปฝึกวิชาอย่างที่สำนักแห่งนั้นแต่ว่าทันใดนั้นเองฉินฉางกงที่เขานั้นก็เคยเป็นศัตรูกับพระเอกมาก่อนแต่ว่าในบัดนี้เขาเนี่ยก็ได้เดินมาเพื่อที่จะบอกกับพระเอกไปต่อเลยนะครับผมว่าตัวข้าเองเนี่ยนะก็จะออกเดินทางไปยังที่ดินแดนแสนไกลเช่นเดียวกันด้วยล่ะก็เพื่อที่จะได้ออกไปค้นหาวิธีทางที่จะทำให้ตนเองนั้นพัฒนาและแข็งแกร่งขึ้นมาให้ตามทันเจ้าไปได้และก็ขอให้เจ้านั้นโชคดีไปกับการเดินทางของเจ้าไปด้วยแล้วกันนะชิ้นนั้นพวกเราเนี่ยก็จะต้องได้พบกันไปอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนซึ่งในที่สุดนะครับพระเอกกับชินฉางกงนั้นก็เลยได้มาคืนดีกันไปในที่สุดแล้วนั่นเองแต่ว่าก่อนที่ EP นี้มันเนี่ยนะครับก็จะได้สิ้นสุดลงไป แต่ว่ามันก็ได้มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาไปเลยนะครับว่าฉินหนานนี่เจ้านะก็จะอธิบายให้ข้าได้ฟังมาได้หรือยังว่ามันนั้นก็เกิดอะไรขึ้นกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของเจ้าไปกันแน่ละเนี่ยทำไมจู่ๆมันก็ถึงได้แข็งแกร่งขึ้นมาได้มากมายขนาดนี้กันและเรื่องราวในคลิปนี้นะครับผมก็จบลงณตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับผมก็รบกวนฝากและแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบและผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม